มันต้องเบรกหลังอ่ะ อืม อืม
สวัสดีครับผม นี่พบกับเมาแอ่วดอยแล้วนะครับวันนี้เรามีทริปทำบุญเข้าพรรษาของปีนี้นะครับ ปี 2560 60 60 60 60นะ60ปลายอ่ะ ลืมเขาเติมนั้นลงไปเติมมันตัวรูปนั้นลงไปยังตั้นถึงไหนเดี๋ยวปั๊บ ปีนี้ก็มาครับมีทีมงานหลายทีมงานเนาะมาร่วมกันมา
ตึงฟางเนาะ
มีคนมีหมู่ฟางมาอย่างมาจอยกันเริ่มเป็นกลุ่มใหญ่ละมาจากเป็นกลุ่มก็เป็นก้อนเลยกัน
มันทำแหม่งนะก้อนเนี่ย เห็นน้อยข้างน้อยเดียวกดลงชักโครกก็เนาะ
ถ้ามันยุ่มใหญ่น้อยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันยุ่มเนอะบอกไว้ก่อนวันนี้ก็จะมีคอนเทนต์นะแค่ว่ามาขี่รถมาทำบุญเนาะมาเข้าสาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเนาะมาเข้าบาทของคนใช้แกล้งนโลกพื้นที่แม่ฝางแม่ชัยประการ
ไม่สวยเนาะ
ไม่สวยนะครับเปิ้นจะมากันนี่ตลอดสักการะกันตลอดแล้วก็ฝนก็ตกนะ
สักการะ เนาะ ฝนก็จะตก
มืดทึก
ป่ะอันเฮาก็
มา กับบ่ฮู้แต่ม่วน
หมอนเนาะ ป่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเตียงแล้วนะมา
ขี่ออกบ้านขวายลงไปเลยกุ๊ก
ป่ะอันก่อนป่ะขัดใจ ไปครับเดี๋ยวไปพอกันตั้งนานเนอะ ว่ามันจะม่วนหมกใด
นี่ครับโอ้โหรอยพระบาทวันนี้ ยังโมตาดยังไว้นะครับ
ไหวเนาะวันนี้ไหวเนาะ
ว่าลองเอาอะ
ฮะ
ตึ้งไหนก็ตึ้งฮะนะ
ตึ้งไหนตึ้งหัน เอาละเอาละ เอาละ ลุงเบิ้ม ลุงเบิ้มสู้สู้ โอ้ยยังไงนะเปิดหัวขี่นะรถนะ ยังไงนะ ยังไงนะลุงเบิ้มวะดูดู ฮัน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  ฮันฮัน
วางเลยครับ
เปลี่ยนลายครับเปลี่ยนลายเปลี่ยนลายกับหันหันเอา
อะไรที่เผลอไว้อะไรมาหินเฮ้
เฮ้ต้องเพ่ดีกว่าจับเหลือมาหน่อยเอา ก็เลย นะครับเขาจะไปพอเปิดเติมพลังกันวะ มาไหวละเดี๋ยวนะเวลาเดี๋ยวก็เกือบบ่ายก็ผมได้ต้องเติมพลังกันเนาะ ให้ได้จะประพดดอย ของกินอะไรย่างกันนะ ให้หน่อยให้หน่อย โอ้ ให้หน่อยนะ เอ๊ เข้าไปหัวจุก
เย็นอยู่แล้วเนี่ย
ขา
แจนเนาะไปผมไหมเนาะ
นั่นแกงปีเต้รู้นะเนาะ
นี่แกนอนนั่นนอน
รู้เขาถ่ายเฮ้ย ในโซ่หายนี่
น้ำพริกนะ
โซ่หายน้ำพริก ไก่ทอด ไก่ทอดนี่มีพลัง
เดี๋ยวมาถึงสามแยกก็เจ๊กัน
ชอดว่าอันนะ
พอมาปะ
2 วันแล้วนะ
ไอ้ผมอย่างอ่ะจะแต่งชุดนักเรียนหมดหรือแต่งชุดนักเรียนไปไหน มีดก็ยอกเลย ปล่อยไว้ปล่อยไว้ ยาวไปเลยไม่ต้องเบรกหลังอ่ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อจะเลิศไปก่อน อ่ะ เอาละเอาละ ได้เหรอได้เหรอ โอเค ค่อยลงค่อยลง อืม อืม
เอาละตอนนี้เกิดอุบัติเหตุไกลตรง
พอดีเพื่อนลงทริปแล้วอุบัติเหตุครับรถล้มแล้วเหมือนรถทับกันแล้วหัวเข่า
เปิ้น แห่งทีมงานเนาะที่มาด้วยกันนะเนาะ
หมู่เดียวกันนะ
เอาละ
เริ่มมาละมาละ
เอาอย่างมา
ฝนมาละ
ฝนก็มาเอาละกลายเป็น
เดี๋ยว
ต้องไปเก็บกู้
นี้คือพอดีรถคันนี้เสียแล้วก็
ก็น้อยนี่เนาะระบบขบูเสีย
เลยนั่ง แล้วก็เลยว่าแบ่งทีมไปหาเสาะรถโฟวินมากู้คนหนึ่งคนเพราะคนเจ็บ แบ่งทีมไปกู้รถมาแหม
อันนี้ก็ต้องไปเก็บกู้ก่อนป่ะอันนั้นแหมทีมนี่เปิดจะไปเอารถมาก่อน
ไปหาเจ้าบ้านรถเจ้าบ้านรถโฟวินมา
อ๋อก็แล้วมาจุกันนี่เดี๋ยวพอกันว่าเอามาได้ก่อนเนาะเนาะป่ะอันไอ้ดุกมันเอาไปกู้มันก่อน
แดกอะแกแดกดอยแกแดกอะ
ที่ไหนวะ
ไอ้พวกขึ้นก่อนแล้วก็ไอ้นั่นรถดินเขานั่นนะขึ้นไปก้นแล้วก็มันล้มตายแล้วไอ้เพื่อน ถอยลงมามันทับก็ ปุ่นมีใครไล่อ่ะ
เอากาดที่ฮัดเหรอ
อันนี้มันนะมันนั่นบานั่นไผ่เหรอลูก ที่มันแตกน่ะ
กาดที่ฮัดของเขาเหรอ
อันนี้หมกจอมเนี่ยแล้วก็เจ็บ
กาดเนี่ยกาดที่มันฮัดมาได้น่ะที่มันเหมือนกับไอ้นั่นน่ะ
เขานั่งนี่ได้ก่อนนั่งเหมือนมันยิงได้ก่อนไปอะ
เอาหนังซ่อนรถได้ปะ
นั่งรถซุปเปอร์คัพก็ค่อยไปอะ
หนังแป้
ถ้าห้อยขาได้แล้วรถคันนี้ไขอะครับเอาไว้นี่ก่อนนะ
ตะกี้
เดี๋ยวเขาคนมาเดี๋ยวคนสอนกันมาครับ
เดี๋ยวเขาปิ้งมา เอา ตัวเบาๆไหมสองคนมาเอาเนี่ย
เดี๋ยว ผม
เนี่ยมันซ่อนหนังป้ายได้รู้น่ะไอ้เนี่ยหย่อนไม่ตีอย่างอ่ะ อย่างเนี่ย
ได้
มันไง เตี้ยวเอลเตี้ยวเอลสามคน
โอ้อันนี้เอาไว้ของคนเนาะ
เตี้ยวเอลสามคน
ยกเลยก้อยก้อยไปตีนไปตีนไปตีนห้าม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 กำห้ามกำนักเด้อ
ไอ้พูดห้ามเก่ง
เดี๋ยว บุดบ่ต้องกำเด้อ ก้อยปล่อยก้อยปล่อยลง
เกี่ยวกับ
ไอ้แบงค์มันเก่ง
ได้ก็พี่ได้ก็
งอหน่อยได้ป่ะยังงอนะ
ที่สุดแล้วไอ้แม็กเนี่ยนะ
ถ้าเขาอยากได้มันจะ
ถ้าเมียแม่งนี่
ไอ้กุ๊ก
เป็นอย่าง
ไอ้แม็กมันเก่ง เน็ต
นี่
ไอ้แม็กเนี่ยนะ
พอยอนไปเลยก่อน
เดี๋ยวไปช่วยกันห้ามกำจอนเขาด้วย
น่าก็จะโพสต์ว่ะน่ะ
เข้าใจเนี่ยถ้าปลาลิงมือเนาะจอดเดี๋ยว
จอนเลยเดี๋ยวผมเขาช่วยกันเป้าขึ้น
ให้กระเป๋าไปช่วยไปเอา
ประคองอย่างกลัวกันยูก็รถขึ้นก็ขึ้นนะ นี่เจ๋เลย
ไอ้แม็กมันเก่งอี
มา
อันนี้จะได้ช่วยกันเป้าขึ้นนะมาได้ไปรถได้เจ็บเดี๋ยวผ่าได้เจ็บแน่
มายืนอันนี้กันเลยยืนกับตุ๊บตุ๊บฮั่น ช่วยกันดู
เอ๊ เอ๊
เอาป้องขึ้นไปเนาะ
ปวดเหรอ
ไล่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 
ถ้ามัน
มันโยนแข็งเลย
ดิ้นแหงๆก็มีน้อยครับ
อันเดี๋ยวก่อยอันก่อยป้าก่อนเนาะ
มันต้องมีไอ้นั่นมันต้องมีลูกประคบ
เติมน้ำมันโคนกัน
แต่ก็ไวอยู่
ถ้ามีลูกประคบนี่มันได้อยู่ ถ้ามีลูกประคบเย็นๆนะมันจะลดปวดมาหน่อย
มันอยู่นี่มันให้ชากับเชือกมัด
ได้อยู่
มัด
ด้วย
มันแน่นกัน
แม่นพี่ เดี๋ยวรอก็เห็นน้อยเดียวไปได้เห็นน้อยเดียวกด
ท่านปูลิงนี่ยังแข็งเลยอ่ะ
เห็นน้อยเดียวก็จะขึ้นลิงนี่แล้วกันไม่ใช่ปนด้วยนะเห็นน้อยเดียวจะขึ้นลิง
นี่
น้อยเดียวจะตุกละ
ไฟอะแห่มาดูดเจือกอู้ไปเลยไม่ใช่เล็กลูก
รถไอ้เหลียวนะปะ
เอามันดิบอ
ได้เร็วอย่าง
เอามันตีได้ด้วยนะ
กุ๊กกับบ้า
ไม่บปานอวดไอ้มูขับรถไถนั่นเน็ตมันถึงมัดเจือกเตะมาได้สักคนนะ
เซี่ยวไปก็ได้แบบปืนได้ไกลก็แบบ
จอมีบง งกบ้า
ไกลไว้แบบ
ว่านี่เลยนะ
เดี๋ยวกันเนอะของเก่า
อยู่ที่แฮนด์ทั้งเลย ขวาเนอะพี่ขวาเนอะลงห้องเลย ลงห้องพี่ลงห้องเลย โอเค เอ้ย นอนต่อครับนอนต่อครับต่อตายครับ หัวแตกเหรอ
ของแท้
เฮ้ย
ผ่านวัน
บุญนี่นะ
ของแท้
โอ้ย มาหน้ารถมาละ
รถอยู่ที่เกาวงโหดนั่นละ
ฮะ
รถยนต์อยู่ที่เกาวงโหดนั่นละ
อ๋อโอเคโอเค
ก่อน
รถยนต์มีหน้านี่ละ
นั่งหน้าได้ก่อน
เตเจือออกเลยมันฮัดล่ำ นี่จะบวมนะเลือดกว่าเดินน่ะ
ครับ
แล้วก็เตี้ยเตี้ย
เอาลงมาก่อนเหรอ
เดี๋ยวผม ขอขึ้นนั่งแล้วก็ตีอยู่แล้ว
อ๋อขึ้นนั่งแล้วก็เตเนาะ
ว่าเดี๋ยวมันจะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆละเอากลางเข้ากลางเข้ากลาง
หน้าปูนกับท้องกับมันจอย
มันจะยิงไอ้ตัวมดนั่นน่ะ
ใจมันจะอิงเฮาแม่นี่กำแพง
เฮ้ย
อันเอาขวาเนี่ยมันได้ก่อน
ได้ครับ
ได้แล้วพี่ได้หรอ
ได้แต่ก็สิลูกคือกับก็สักก็
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เตเจือออกเลยผมว่ามันฮัดขานักเหล่านี่จะบวมหรือเปล่า
เอาออกเลยก็ได้พี่
ครับ
เดี๋ยวรถรีเฟอร์อยู่หลุมแล้ว
หลุมนี้คือที่ไหน
หลุมปะ
ขอบคุณ
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
เตะออกเลยครับเดี๋ยวโกนบวม
เดี๋ยวหลวงลงไปตัวนี้ก้า
ครับวันนี้ครับ จบคลิปเนาะวันนี้เนาะให้ดูเนาะ
นี่จบคลิป มาเป็นนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
ช่วยกันเนาะมาด้วยกันก็ช่วยกันเนาะเอ็นดูโรวิถีชีวิตเอ็นดูโรไปเนี่ยเนาะ
ช่วยกันครับ ช่วยกัน
นี่ผมก็จะเอารถปิ๊กแหมกันสตาร์ทมาติดแหมกันก็เปิ้นเก็บ เดี๋ยวอันจะได้ทริปหน้าปะกันไหมนะครับเนาะคุณหลวงเนาะ
โอ้ดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทริปหน้าเดี๋ยวปะกันไหมครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่ถึงดวงดาว
ไปหักษาตัวแล้วหักษาโรคสักหน่อยกันว่ะคุณหลวงว่ะ ไปเอาก่อน ปืนแล้วเนาะให้ดู
ไป
ไปแล้วบอปิ๊กเนาะ
ครับเจอกันที่บ้าน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายคลิปนี้จบ